อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนที่ 3 ตอนสุดท้ายนะคะ และเราก็กะว่าจะมาทานข้าวเย็นกันที่นี่ แต่มาดูกันนะคะว่าสามีดิฉันจะทานหรือเปล่า ถ้าไม่ทานก็ถือซะว่าเรามาดูวิวมาชมวิวแถวนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าที่ฟู้ดวัลเล่เนี่ยก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ร้านแรกบอกเลยว่าไม่ค่ะ และเราก็มาดูกันร้านที่ 2 ก็บอกเลยว่าไม่เช่นกันค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะสั่งอย่างหนึ่งนี่คือแบบราคานี่เธอเอ้ยกินได้ 3 คนนะคะ ก็เลยตัดสินใจกันว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปดูวิวถ่ายวิวถ่ายรูปโน่นนี่นั่นเสร็จแล้ว เราก็จะไปกันต่อนะคะ ไปทานอาหารเย็นกันที่ตลาดใกล้บ้านค่ะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วไม่ได้ติดตรงราคาอาหารมันแพง เราก็สามารถมานั่งได้นะทุกคนค่ะ มาสั่งอาหารสักเมนู 2 เมนู แล้วก็มานั่งกินลมชมวิวบรรยากาศตรงนี้ได้นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีวิวดีนะคะ คือมุมถ่ายรูปสวยเพราะว่ามันมีไฟระยิบระยับเต็มไปหมดเลยทุกคนค่ะเหมือนที่ขวัญบอกว่าถ้ามาปาร์ควิวซิตี้แล้วคือต้องเจอไฟค่ะ ไฟเป็นล้านๆดวงคือแบบสวยมากๆทุกคนค่ะ มีไฟอยู่ทุกมุมจริงๆนะคะ และร้านอาหารที่นี่นะคะก็คือแบบถือว่าไฮโซมากๆทุกคนค่ะสำหรับร้านคนรวยจริงๆนะทุกคนค่ะสำหรับเราเนี่ยก็คือแบบถ้านานๆไปนั่งทีก็ได้นะคะทุกคนค่ะแต่ถ้าแบบจะให้ไปแบบทุกอาทิตย์ก็ <laughs> กระเป๋าแบนเลยนะคะทุกคนค่ะนะโอ้ยเจอน้องแมวทุกคนค่ะน่ารักมากนะคะ น้องคือแบบไม่กลัวคนเลยนะทุกคนค่ะแต่เป็นแมวตัวผู้นะเนี่ยน่ารักจริงนะทุกคนค่ะคิดถึงแมวที่บ้านเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าไปที่ไหนก็เจอแต่แมวค่ะทุกคนค่ะ แมวบางที่ก็กลัวบางที่ก็ชินมือคนนะคะ แล้วก็มาถูๆไถๆเรานี่แหละมาขออาหารกินนะคะ บอกเลยว่าถ้าเป็นแมวจรนี่คือไม่อดอาหารค่ะ คนแบบเอาอาหารไปให้กินเยอะมากขนาดว่าเราเนี่ยก็ยังมีอาหารแมวนะคะ ติดรถไว้ตลอดเลยค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อสามีดิฉันก็คือแบบบิดเต็มที่นะคะ ไม่สงสารอีฉันเลยนะคะ นั่งอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือแบบโอ๊ยนะทุกคนค่ะงึกๆงักๆนะทุกคนค่ะพี่น้องค่ะนะ คือแบบว่าปะทะลมเต็มที่นะคะ ดิฉันก็หดอยู่หลังสามีนะทุกคนค่ะคือแบบว่าอากาศมันก็เย็นๆนะพี่น้องค่ะ และแบบขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วๆนะเนาะโอ๊ยนะคะ ก็คือแบบว่านั่งไปก็สั่นไปนะคะบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเดะแต่ว่าแฮ่งใส่3ชั้นอยู่พี่น้องค่ะนะ ไปค่ะทุกคนค่ะกว่า จะไปถึงก็คือแบบว่าโดนเติบนะทุกคนค่ะ มันก็ไกลพอสมควรเนาะนะ ก็ชมวิวข้างทางไปทุกคนค่ะ งึกงักไปนะคะ บรรยากาศก็กลางคืนประมาณนี้ ถ้ามีไฟมันก็จะสวยประมาณนี้แหละทุกคนค่ะ ขวัญก็แนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวชม กินลมชมวิวชมบรรยากาศแถวนั้นได้นะคะ ที่ปาร์ควิวซิตี้เนาะ คือเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก แต่ก็สามารถที่จะไปเที่ยวไปพักผ่อนได้นะคะ เพราะมันมีร้านอาหารให้เรานั่งด้วยนะคะ มีกิจกรรมให้เราทำด้วยทุกคนคะ นะ ถ้าเกิดว่ามันมีงานเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปกันได้นะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ นั่งพากย์อยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่จะไปถึงร้านอาหารสักทีก็ไม่รู้นะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคนค่ะ แต่ถ้าพ้นเขตปาร์ควิวซิตี้ไปก็คือแบบ ไม่มีไฟแล้วนะทุกคนค่ะ และในที่สุดเราก็มาถึงร้านอาหารแล้วค่ะ เป็นอาหาร Street food Rawalpindi นะคะ ซึ่งติดกับ stadium Rawalpindi นั่นเองทุกคนค่ะ คือแบบว่าอลังการงานสร้างมาก เจอร้านแรกดูเมนูแล้วไม่เอาค่ะ เพราะว่าไม่อยากกินร้านนี้ และสามีดิฉันก็เปลี่ยนไปร้านที่ 2 ค่ะ และดูเมนูเสร็จปุ๊บ ราคาไม่ได้แพงหรอกค่ะแถวเนี้ย แต่ไม่เอาค่ะ สุดท้ายก็มาจบที่ร้านนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ ชาฮินชาอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนค่ะ และนี่ก็คือเมนูที่สั่งมานะคะ ขวัญรู้สึกว่าอยากจะกินสลัด สลัดเขาบอกว่าชื่ออะไรนะ Russian สลัด แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนแบบ fruit chaat เลยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะ แล้วก็มีสลัดผักนะ มีแตง มีแครอทอะไรก็ว่าไป และนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ เป็นแกงถั่วเหลือง แกงไก่ เป็นเมนูที่แบบดิฉันไม่ได้เลือกเองนะคะ เป็นเมนูที่ดิฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะ เป็นเมนูที่สามีเลือกมานะคะ แต่ว่าก็ต้องกินนะทุกคนค่ะ นะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ โดนๆกินเทื่อนะคะ เวลาออกนอกบ้านเนาะ นั่นแหละก็กินนำสามีนั่นล่ะทุกคนค่ะ เรื่องมากหลายเขาก็สิแบบว่าบ่พาไปไสนะพี่น้องค่ะ นะ อันเขาพาเข้าป่าก็เข้าป่านำเขานั่นแหละพี่น้องค่ะ นะคะ อันอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ อันนี้ก็คือนานนะคะ แล้วก็มีจัปาตี้ด้วยนะ คือแบบที่เขาทำจากเหมือนก้นหม้อก้นกระทะแบบแผ่นใหญ่ๆอะทุกคนค่ะ แล้วก็พอทานเสร็จก็ตบ ก็ตบท้ายด้วยชาร้อนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าร้านนี้คือแบบมาเป็นโอ่งเลยเด้พี่น้องค่ะ บ่แม่นชาขันแล้วเดะ บ่แม่นชาแก้วเดะ มาเป็นโอ่งนะคะ ซึ่งแบบว่า ยูนิคเหลือเกินนะคะ ซึ่งแบบดีนะคะทุกคนค่ะ มันเก็บความร้อนได้นานนะคะ ถ้าแบบเสิร์ฟแบบนี้นะคะ แบบเป็นโอ่งเล็กๆแบบนี้นะคะ เรียกเป็นโอ่งแล้วกันเนาะ น่ารักดีนะทุกคนค่ะ และในระหว่างที่รอให้ชามันเย็นสักหน่อยนะทุกคนค่ะ หมดแนวสิเฮ็ดคัก โอ๊ยนะพี่น้องค่ะ เอาเฮ็ด เอาไป เอาเฮ็ดเข้าไป จักแม่นเฮ็ดอิหยังแนวใดนะพี่น้องค่ะ มันก็ร้อนเนาะทุกคนค่ะ ก็รอให้มันเย็นอะ มันกินไม่ได้ มันลวกปากอะ มันลวกลิ้นนะทุกคนค่ะ ก็เลยแบบ เอ้ยเนาะ เบิดแนวสิเฮ็ดคักกะดอกกะเดี้ย อย่าไปเฮ็ดตามเด้อพี่น้องค่ะ บ่แม่นแนวใด นะคะทุกคนค่ะหลังจากที่ดื่มชาเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคนค่ะแต่ดูตอนดื่มชาเสร็จเบิดแนวสิเฮ็ดอีหลีพี่น้องค่ะโอ๊ยเอาอันโอ่งชามาเรียงกันพี่น้องค่ะงึดหลายนะโอ๊ยจักสิเอิ้นว่าอันโอ่งว่าถ้วยก็แล้วแต่นะพี่น้องค่ะอะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะและเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนค่ะคอยติดตามไว้นะคะว่าขวัญจะพาทุกคนไปไหนแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า